โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมในวันนี้อยู่กับผม Tagoling PT เช่นเคยและในวันนี้นะครับผมกลับมาอยู่กันใน minecraft เอาชีวิตรอด หนึ่งจุดยี่สิบจุดสี่ กันเช่นเคย และในวันนี้นะครับผมเราจะมาหาเพชรกันนั่นเอง ซึ่งในการหาเพชรของเรานะครับผมผมเอ่อก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมากยกเว้นอ่า resource pack resource pack หนึ่งคืออันนี้นะครับผมก็คือเอ่อแร่ที่สามารถเรืองแสงได้เนาะเพราะผมขี้เกียจจ้องให้ตาแตกนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งก็คืออาหารเลยนะครับผมซึ่งเรื่องอาหารเนี่ยเราขโมยหมู่บ้านได้นะครับผมแล้วก็ ผมขอเตรียมของอะไรบางอย่างแป๊บหนึ่งนะ ผมคิดว่าผมจะไป craft อานแล้วก็ เลี้ยงม้าสักตัวนะครับเพราะตอนนี้เรามีเชือกอยู่อันหนึ่งใช่ป่ะ ก็เดี๋ยวเราไปเลี้ยงม้าสักตัวแล้วกันเนาะ แล้วก็เอ่อเผื่อว่าเพราะว่าการเดินทางเนี่ยผมขี้เกียจแบบว่ามาเดินอย่างนี้นะฮะมันเสียเวลา มันเสียเวลาชีวิตนะฮะ ก็ ตามนั้นนะฮะเดี๋ยว ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเรามีเชือกเยอะขนาดไหนอาจจะมีแค่อันเดียวเหรอมั้ง ไม่แน่ใจผมดูก่อน เชือกอ้ามีสองอันถือว่าดีแล้วก็เดี๋ยวเราต้องเอา อ่าอันนี้ ก็คือเราสามารถผูกกับตรงนี้ เดี๋ยวผมว่าเราผูกไว้กับตรงนี้ดีกว่าเนาะเพราะว่าอ่าพวกม้าพวกอะไรนี่คือแบบ ค่อนข้างซนอยู่พอสมควรเลย มาเราเผาอาหารกันก่อนดีกว่าเรามี saddle แล้วนี่หว่าอันนี้แค่เกาะ อืมลืมไปเลยนะเนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่บอกว่าผมมีอานผมก็ลืมไปเลยนะเนี่ยเพราะฉะนั้นก็เอาหนังเก็บไปแล้วก็ อ่าเราควรเอาอะไรเก็บอีก ไม่แน่ใจแต่ว่าตอนนี้อันนี้เผาเสร็จแล้วเอามา แล้วก็ ส่วนตรงนี้นะครับผมผมต้อง มีไม้สามสิบสอง ยี่สิบสี่ สามสองอ่ะครบแล้ว ลงมาลงมาก็เหลือแปด เหลือแปดว่าแต่เฮลอ่ะเอาไปเป็น stick ให้หมดไป เป็น stick ให้หมด แล้วก็ พวกนี้โอเคเดี๋ยวผมไปหาม้าก่อนแล้วกันระหว่างรอที่นี้เผา แต่มันน่าจะเผาเสร็จแล้วไปสิบ ก็เดี๋ยวระหว่างที่รอไอ้เจ้านี้เผานะครับผมเดี๋ยวผมจะไปหาพวก ม้าก่อนผมควรจะแลก name tag ไหมเพื่อที่ว่าจะตั้งชื่อให้อ่าเพื่อนม้าของเรา ตัวไหนดีนะตัวดำลายจุดหรือว่าตัวดำล้วน ดำล้วนแล้วกันมา สุดยอดนี่แหละม้าผม นี่อย่างเท่มานี่ จืบ สุดยอดเลยม้าผม อืม นี่สิ อ่า นี่สินะที่เขาเรียกว่า อ่า ม้าเพื่อนรัก นี่ อยู่กับฉันไปนานๆนะพวก เจ้าม้า เดี๋ยวเราไปกันเลย ทำไมมันต้องลองพร้อมกันด้วย กูไม่เข้าใจ ไป เดี๋ยวเรานะครับผม ไม่แน่ใจนะว่าจะไปตรงไหน แต่ว่า อ่า เราอาจจะมาตรงนี้ที่เดิมนะครับผม เพราะว่ามันไม่มีที่ไหนให้ไปแล้วนะ อ่า ตรงแถวๆนี้นั่นเอง ไป ใช้ม้าแล้วเร็วขึ้นเยอะเลยนะครับผม ณ ตอนนี้ ถึงแม้ว่า เออมันจะไม่ได้ อ่า เร็วเท่ากับการใช้ประตู Nether นะ อืม ไป เดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมถึงที่นั่นเลยดีกว่าเนาะ ผมลง Resource Pack อะไรบางอย่างก่อนดีกว่าไหม Resource Pack ที่ทำให้มันแบบว่าสว่าง อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมมา เอาล่ะ ต้องอย่างนี้ดิ เออ ผู้ชม ผมจะได้ไม่ต้องเพิ่มแกมมาในคลิปนะฮะ ตรงๆคือขี้เกียจนั่นเอง คือโปรแกรมที่ผมใช้อ่ะมันเป็น CapCut ไง ผมไม่ได้ใช้ Premiere Pro เหมือนคนอื่นเขานะฮะ ผมไม่มีตังค์จ่ายค่ารายเดือนนะครับผม เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ใช้แบบนี้ไปก่อนเนาะ ต้องขออภัยถ้าเกิดว่าผู้ชมคนไหนไม่ชอบนั่นเองนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเรามาหากันก่อนดีกว่าว่า มันมีอันนั้นอะไร เพชรเหรอ โอ้ shit เพชรเหรอ ทำไมตอนลงถ้ำครั้งที่แล้วผมไม่เจอวะ How อ่า แล้วผมไม่ได้เอาธนูมาด้วยไง เวรละ อ่าไม่เป็นไร ง่ายๆ ของกล้วยกล้วย ใครๆก็ทำได้ นี่ไง แค่ฆ่าซอมบี้เนี่ยนะ ฉันจะทำไม่ได้ มันทำได้ง่ายๆอยู่แล้วเพื่อน ให้มันโดน falling damage นี่ไง ไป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 ไกลๆ ไปไกลฉันจะไปขุดเพชร โอ๊ย ยิงแหบป้ายเนี่ย หลบไป ไป ไป เยี่ยม ไป ไป เออ เรียบร้อยนะฮะ นั่นหน้าตาคุ้นๆนะ แต่ว่าทำไมมันว่ายน้ำท่านั้นวะ ไม่รู้ ไม่รู้ แต่ว่าเพชรก้อนนั้นอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนอ่ะ เพชรก้อนนั้น แอร์ไม่เป็นไร อ๋อ เชิดเป็นก็ได้ ปึ๊บ เฮ้ย สวัสดีครับ แม่มีหมุนตัวสามร้อยหกสิบองศา แอคด้วย ที่แอคกับเราอะฮะ ไหน สวัสดีครับ ซอมบี้ นี่ นี่ไง นี่ นี่ โอ้ย มีข้างหลังอีกเหรอ เราก็ไม่ได้ฟังเสียงไง มา หน้าใครหน้าไหนก็สู้ผมไม่ได้ฮะจังหวะนี้ ผมได้ยินเสียงเด็ก ผมเกลียดเด็ก ผมเกลียดเด็กใน minecraft ผมไม่ชอบเด็กใน minecraft สักเท่าไหร่ฮะ อ่า อยู่ตรงนั้นนั่นเอง น่ารักเชียว แม่เรานี่ เอ่อ ผมควรขุด redstone ไปเยอะๆดีไหมอ่ะ อ่า ข้างล่างด้วย แหม ขึ้นมาไม่เป็นสินะ เดี๋ยวฉันจะช่วยส่งเคราะห์ให้เอาไหม นี่แน่ มาเลยครับ มาเลยครับ นี่ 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 ทำ ทำไว้เยอะ ทำไว้เยอะ เราอะทำไว้เยอะ อืม โดนซะบ้าง หูและเหล็กอย่างเยอะคุณผู้ชม เวลาที่ผมต้องการเหล็กมันไม่มีเหล็กให้ผม เวลาที่ผมแทบไม่ต้องการเหล็กเลยมันมีเหล็กเพียบ ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน ด้านบนเหรอ ผมเริ่มระแวงเสียงซอมบี้แล้ว ไม่แน่คืนนี้ผมอาจจะเก็บเสียงซอมบี้ไปฝันก็ได้นะ อ๋อ อยู่นี่นี่เอง แหม เรามีญาติเพียบเลย โอ้โห มา ไหนไหนไหนผมขอดูก่อนว่า เอ่อ ถ้าเกิดผมมาตรงนี้แล้วเคลื่อนแล้วถ้าเกิดว่าเคลื่อนมาตรงนี้ ผมก็จะเจอถ้ำตรงนี้ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรบ้าง ที่รู้ก็คือจะเจอ biome deep dark นิดหน่อย แล้วก็ไป เออ เออ ผมว่าขุด ขุดถ้ำมาดีแล้วนะฮะ ขุดถ้ำทางตรงอ่ะดีสุดแล้วนะฮะ มาระเบิดดิ มาระเบิด มาระเบิดหน่อย ระเบิด ระเบิดเพื่อนมึงสิ แล้วสี่ทาง แม่ ต้อนรับกันซะดิบดี skeleton ก็ต้องสู้ ซอมบี้ก็ต้องปราบ อะไรของพี่เนี่ย โอ้ย โอ้ย มันเยอะไปแล้ว มันเยอะเกินไปแล้วพี่ กูปักไฟให้ทั่วเลย เอา เอาปักให้ทั่วเลย ตอนนี้เพชร ตอนนั้นอย่าเพิ่งสนใจนะ ปักให้ทั่วก่อน ปักเลย เอา เอาไม่ไหวแล้วเว้ย นี่ปัก ปักก่อน หลัก เออ มันโดนได้ไงเมื่อกี้ผม ผมใช้โล่ ผมใช้โล่ก่อนที่ อ่า ลูกธนูมันจะมาถึงอีก มึงเดินตามกูมาถึงนี่เลยเหรอ ผมขอตีไปหนึ่งจุดเก้าเลยแล้วกันจึบ มึงไม่ต้องมายุ่งกับกู มึงก็ไปไกลๆกันหน่อยเฮ้ย มึงเป็นอะไรกับกูเนี่ยเฮ้ย กูฆ่าบรรพบุรุษมึงเหรอ โอ้โหแล้วอันนั้นก็รักกันเหลือเกินมึงก็รักกันไปนะ ขอขอบายฮะจังหวะนี้ เพชรกองนั้นอยู่ไหน อยากกลับบ้านโว้ย เจิบเจิบเจิบ เจิบเจิบ เพชรกองนั้นอยู่ไหนอยากกลับบ้านแล้ว แหมมากันเยอะซะเหลือเกิน ต้อนรับกันอย่างดิบดีนะฮะ ซึ่งการต้อนรับนี้ผมก็ไม่ต้องการสักเท่าไหร่นะ ใช่ไหมมึงอีกแล้วเหรอเอามาฟาร์มกระดูกเอาไอเวน ฟาฟาร์ม bone meal จึบจึบจึบเออ สามทีตาย เจอแล้วอยู่นี่นี่เองไม่ไง มึงไปซ่อนสักไก่เชียว สวัสดีครับ จึบมีหลายๆก้อนเถอะอันนี้อาจจะเป็นกองสุดท้ายแล้วก็ได้นะฮะที่ผมพูดเพราะผมทนไม่ไหวกับ <gasps> เยอะมาก มานี่ดิ สิบห้าแล้ว แล้วโอ้ยชุด มันนั่นมันอภิมหาอะไรวะนั่นอะ หนังอเวนเจอร์หรือไงเนี่ยที่ผมเล่นอยู่ อะไรอะอเวนเจอร์ซิมูเลเตอร์ ไหน ผมต้องไปทางไหนอีก ผม ไม่รู้นะฮะว่าตอนนี้ผมควรจะไปทางไหนแต่ว่ามันมีเอ่ออะไรบางอย่างอยู่ด้านบนเดี๋ยวผมขึ้นไปด้านบนก่อน จึ๊บมันมีทางไปสถสถานที่หนึ่งด้านบนนะฮะผมต้องขึ้นไปก่อน ก็คืออยากอยากสำรวจนั่นแหละเออ คือผมขอบัม จึ๊บ อ่ะโอเค ตรงไหนนะที่มันมีไอ้นี่ เอ่อตรงแถวๆนี้เหรอ ผมเห็นว่ามันจะมีเลวีเล็กๆนะครับผมที่ยื่นออกมาอ่ะตรงนี้ตรงนี้เจอแล้วเจอแล้ว ไม่ต้องนะไม่ต้อง มึงก็เห็นกูจังเลย แม่ฟาร์ม bone meal แท้ๆนะฮะ สุดยอดจริงๆ เออ สมชื่อ เลวีเล็กๆสมชื่อ ผมไม่อยากให้ creeper มาตรงนี้สักเท่าไหร่เพราะว่ามันจะระเบิดตรงนี้กระจุยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับผมเราขุดถ่านกันก่อนดีกว่าเพราะว่า ถ่านของเรานะครับผมก็น้อยมากๆนะครับผมตอนนี้ ถ้าเกิดว่า เอ่อเราไม่ขุดถ่านเราเราก็มาเสียเปล่านะฮะก็สรุปคือ วันนี้นะครับผมเราได้เพชรไปแค่สิบห้าก้อนนั่นเองได้ไม่เยอะเท่าไหร่ไม่ได้ไม่เยอะเท่าที่ต้องการนะครับผมแต่ว่า ก็พอพอถูๆไถๆไปได้นะครับผม อี พี หน้าเดี๋ยว ค่อยมาหาเพชรกันต่อซึ่ง ถ้ามาตรงเนี้ยผมคิดว่าจะมันจะอลังการกว่านี้เชี่ย ผมก็คิดว่ามันจะมามันแบบว่าอลังการกว่านี้ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่อย่างที่ผมคิดอะนะ ก็เดี๋ยวเราขุดถ่านกันก่อน ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันมีตรงไหนบ้าง ก็คือ ถ้าเกิดทนผมทนไม่ไหวผมก็อาจจะใช้ mod X-ray นะ ไม่ก็เอ่อ X-ray Texture Pack แต่ว่า เราจะไม่ทำแบบนั้นนะครับผม Tagoling PT จะไม่ทำจังสั้น นะดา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  ต้องขุดเหล็กใช่ไหมประเด็น โอ้แล้วเสียงถ้ำกูเกลียดมึง อ่ะเดี๋ยวผมขุดชุดนี้ ถ้าเกิดผมขุดจนกว่ามันจะพังดีกว่าเนาะ เรียบร้อยพังนะฮะ ตอนนี้เราได้ถ่านมา ยี่สิบแปด นะครับผม อ่า redstone ยี่สิบเก้า ทอง สาม ส่วนเพชรนะครับผม สิบห้า ส่วน lapis lazuli ก็ อ่า สามสิบเก้า นะครับผม ก็ คุ้มแหละนะครับผม ค่อนข้างคุ้มมั้งนะ ก็คือแบบว่ามันได้หลายอย่างไง เออ ไป ตรงนั้นก็คือทางที่เรามาใช่ไหม เดี๋ยวเราจะต้องลงน้ำตรงนี้ ไม่ ไม่ใช่ตรงนั้น เกือบตายแล้วไง แอะ อ่ะ เราสามารถทำของเรืองแสงได้แล้วสินะ เออโอเค เราสามารถทำของเรืองแสงได้ห้าอย่างนะฮะจังหวะนี้ ไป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 รีบขึ้นรีบขึ้นโว้ย ยืบโอ้โห แล้วคือน้ำเป็นทางตรงอย่างอันตรายอ่ะ ไม่ได้อันตรายที่ออกซิเจนฮะ อันตรายที่ monster ขึ้น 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 ในเวนขึ้น ขึ้น เออ โอ้ย อย่ายิงนะมึง มึงอย่าคิดจะยิงเด็ดขาดเลยนะ โอเค ขึ้นมาถึงตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ขึ้นอีก ขึ้นอีก แล้วก็มารอตรงนี้ ซึ่งที่ที่เรามา ที่ที่เรามา ที่ที่เรามา ก็ ตรงไหนวะ ตรงไหนวะ ที่เรามา ผมขอวิเคราะห์ก่อน อ่า ใช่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  ตรงนี้หรือเปล่านะ ใช่ตรงนี้หรือเปล่า โอ้โห แล้วผมขึ้นมาสักไกลเลย จึ๊บ ไม่ต้องยิง เสียเลือดแล้วเว้ย อ่า ใช่เลย เรามาจากตรงนี้ สวัสดีครับ อืม แลกกันสินะ ใช่ปะวะ อ่า ใช่ใช่ใช่ มีร่องรอย creeper โอเค เดี๋ยวกลับบ้านจะได้จบคลิปนะครับ เพราะตอนนี้ปวดหลังมากแล้วพรุ่งนี้ก็คือเป็นวันกีฬาสี เป็นวันจริงนะครับผม ผมก็ไม่อยากที่จะเลทขบวนพาเหรดนะ แล้วก็มีวิ่งกีฬาอีกนะครับผม หลายอย่างเหลือเกิน เด็กดนตรีฮะมาวิ่งกีฬาสุดยอด เอาจริงๆผมมี พรสวรรค์ด้านดนตรีมากกว่าด้านกีฬาอีกแต่ว่า ก็อยากลองลงกีฬาบ้างนะครับผมหาประสบการณ์นะเนาะ ไปเพราะฉะนั้นตอนนี้เราบ่นมากพอแล้วเดี๋ยวเรารีบขึ้นไปกันก่อน ดีกว่า เราน่าจะเอา pickaxe มาสองอันนะถ้าเกิดเราเอา pickaxe มาสองอันเราก็จะสามารถอยู่ได้นานกว่านี้เยอะเลยแหละ แบบว่าหาถ้ำอื่นหาเพชรถ้ำอื่นอะไรประมาณนี้แต่ว่าตอนนี้ก็คือผม ไม่ได้วิเคราะห์เรื่องอ่าเจ้า นี้มาก่อนนะครับผม ก็เกิดจากการวางแผนที่ผิดพลาดของผมเองนะครับ ก็คลิปนี้ก็เลยจะดูโง่ๆนิดนึงนะฮะ ไม่เหมือนกับคลิปหาแร่ the series เมื่อคลิปก่อน ขออนุญาตใช้เลยแล้วกัน จึ๊บ โอเค ก็เดี๋ยว ผมจะไปหาเจ้าม้าของผม เพื่อที่ว่าจะได้ พานางกลับบ้านสักทีนะฮะนางน่าจะคิดถึงบ้านแล้ว แต่ว่าไม่แน่นางก็น่าจะอาจจะไม่คิดถึงบ้านก็ได้นางอาจจะแบบว่า อ่าแค่แบบว่าเรียกว่าอะไร อยากให้ผมปล่อยนางไปอะไรประมาณนี้มากกว่า อุ๊ย ผมสะดุ้ง ล่อกูสะดุ้งเลย แต่คิดจะยิงได้นะเว้ย ไอ้นี่ก็วิ่งตามยังเลยแมงมุมเวน ล่อกูสะดุ้งเลยนะเมื่อกี้ อะไรอะ โครงกระดูก jump scare ไม่คิดจะยิงโดน อย่าคิดว่าเองจะยิงโดน เองไม่ใช่ sniper ที่เก่งที่สุดในโลกเว้ยเพื่อน เพราะฉะนั้นม้าหลบไปนั่นม้ามึงไม่หลบ เป็นอะไรมากไหมฮะบอกว่าให้หลบก็หลบสิเว้ย เหลือบล็อกเดียวมาทำไม เอาล่ะตอนนี้นะครับผมมรสุม อะไรสักอย่างนะครับเพียบเลยนะครับผมตอนนี้ก็คือแบบว่าเลือดผมยังไม่เต็มด้วยนะครับผมก็ค่อนข้างอันตรายอยู่พอสมควร อย่าคิดว่าจะได้มัม ไปเลยวิ่งเลยนะจังหวะนี้นะครับผมต้องวิ่งแล้วนะครับผมแล้วก็มี skeleton สองตัวนะครับผมวิ่งแบบว่าไม่ใช่วิ่งดิมองมองหน้ากันนะฮะ ตอนนี้ผมสู้กับอะไรก็ได้นะครับผมที่ไม่ใช่กับโอ้ยยังยังยิงโดนอีก ตอนนี้นะครับผมสู้กับอะไรก็ได้ฮะที่ไม่ใช่กับ skeleton นะนะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือผมยังไม่พร้อมสู้กับ skeleton จัดๆเลยแหละโอ้โหยิงมาแบบนี้มีปัญหากันใช่ไหม ผมจำไม่ได้แล้วด้วยซ้ำนะครับผมว่าตอนนี้ผมเอาม้าไว้ตรงไหนแต่ว่าตอนนี้ผมต้องผ่านมรสุมไปพวกนี้ไปให้ได้ก่อนเพราะฉะนั้นก็แปลว่าผมก็ต้องหาขนแกะนะครับผมผมน่าจะเอาเตียงมาด้วยเนาะผมถึงจะ ผมจะได้นอนใต้ทะเลเลยนะฮะ เออนอนใต้น้ำแม่งปลอดภัยกว่านอนบนบกอีกเอาจริงๆเราจะไปหาม้านั่นไงผมเจอม้าตัวเองแล้วนะครับผม ก็หยุดยิงหยุดยิงก่อนหยุดยิงดิวดิวกันดิวกันดิวกันเดี๋ยวเอากระดูก เดี๋ยวเอากระดูกไปต่อไปข้อต่อให้เพื่อน ดิวดิวกันก่อนดิวกันก่อนเราจะไม่ทำร้ายกัน มานี่เลย ไป ไปเลย แน่จริงก็ตามมาสิเฟ้ย โอเค มาถึงบ้านกันแล้ว จะสังเกตว่าผมเดินมาคนละทิศคนละทางนะครับผม ก็คือผมแอบขี่ม้าไปดูฟาร์ม iron golem ของผมมานะว่ามันทำงานปกติหรือเปล่า โอเค ฉันรักนายมากพวก ขอบคุณมากที่เอ่อคอยพาฉันไปนู่นไปนี่ ขอบคุณมาก เพราะฉะนั้นคลิปในวันนี้ก็ต้องจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม ผมขอปิดคลิปไกลๆจากพวกแกะหน่อยละกันเพราะเสียงแม่งน่ารำคาญนะครับผมก็สำหรับใครที่ชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับผมและที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงวันเว้นวันด้วยนะครับผมก็ตอนนี้ตารางก็ยังไม่ตรงสักเท่าไหร่เพราะว่าบางวันผมก็เอ่ออัดคลิปแล้วคลิปมันเสียนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วย เพราะฉะนั้นก็น่าจะประมาณเดือนหน้าเลยนะครับผมกว่าตารางจะออกมาอย่างแน่ชัดนะครับผมผมเอ่อผมก็จะบอกว่าทำงานให้รอบคอบมากกว่านี้นะครับผมสัญญาเลย ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันฮะ